อัลลซีนะฮุมฟีคอฎินยัลอาบูนะอยู่ในโลกดุนยาแบบไร้สาระเพราะไม่รู้จัก ตัวเอง ไม่รู้จักเพราะตัวเองเพราะไม่มีอัลลอฮ์สำหรับคนที่มีอัลลอฮ์เห็นไหมพอเราอ่านอายัด ในคำในในซูเราะห์นั้นในซูเราะห์นี้ทำให้เรารู้จักตัวเอง รู้จักว่าจุดอ่อนของเราคืออะไรรู้จักว่าเราต้องดำเนินชีวิตอย่างไรและรู้ว่าต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เหมือนกับคนที่อยู่ไปวันๆฟีเข้าเด่นเข้าเด่นเนี่ยหมายถึงว่า อะไรอะ คำว่าเข้าจริงๆแล้วเนี่ยหมายถึงเหมือนกับคนที่ดำน้ำหรือว่ายอยู่ในน้ำแล้วว่ายไปมั่วไปหมดอะนะคำว่าอัลเข้าเนี่ยเอามาจากคำว่าอะไรเขาบอกว่าว่าอัศลุลเข้าอัลมัชยุฟิลมา เดินลงไปในน้ำคำและคำเดิมของคำว่าอัลเข้าเนี่ยหมายถึง มันมีบึงอยู่อันนึงเราเดินเข้าไปในบึงนะ ซุมมะกุลิบัสติอมาลุฮุฟิลอินดิฟาอฟิคุลบาติล หลังจากนั้นคำนี้ถูกยืมเอามาใช้กับการที่เรา มั่วกับสิ่งที่บาติล กับสิ่งที่ไร้สาระเนี่ยไปทั่วเลยแล้วแต่อะไรที่มันไร้สาระเนี่ยเอามาหมดเลยในชีวิต อะไรที่เป็นสาระเนี่ยไม่ค่อยเอาเอาเอาของที่ไร้สาระไว้ก่อนนี่คือความหมายของคำว่าฟีเข้าดินยัลอาบูน ฮาวานัฟซู อ่ะตอบสนองอารมณ์ตัวเอง อะไรที่มันแบบว่า ฮะสนองความต้องการความปรารถนาของอารมณ์ดิบของความเป็นมนุษย์ วัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก นี่คือคุณลักษณะของอัลมุกัซซิบีนคนที่ปฏิเสธวันอาคิเราะห์ ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ไม่รู้จะไปทางไหน ไปทางขวาพอสุดทางอ้าวไปต่อไม่ได้กลับมาไปทางซ้ายต่อทางซ้ายก็ไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวไปหน้าเดี๋ยวไปหลัง มั่วไปหมดไม่รู้ไปทางไหนทางมันเยอะ สำหรับคนที่ไม่มีอัลลอฮ์แต่สำหรับคนที่มีอัลลอฮ์อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมมันชัดมากเหมือนหะดีษของท่านนบี ใช่ไหมหะดีษของท่านนบีท่านนบีขีดเส้นหนึ่ง นี่คืออัสซิรอตัลมุสตะกีม แล้วก็มี กิ่งออกมาออกจากเส้นซ้ายมั่งขวามั่งขวา นี่เป็นเส้นทางของชัยฏอนซุบุล อินนะอินนะอินนะอะไรนะ อินนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมันฟัตตบิอูฮ์วะลาตัตตบิอุสซุบุลฟะตะฟัรกบิกุมอันซะบีลิเนี่ย นี่คือเส้นทางของ Allah ที่เที่ยงตรงจงตามเส้นทางนี้อย่าตามเส้นทางอื่นๆเพราะมันจะทำให้เจ้าหันเหออกจากเส้นทางชีวิตของพวกเจ้าเองเนี่ยบรรดาคนที่เป็นอัลมุกัซซิบีนคือคนที่วนเวียนว่ายวนอยู่ใน ในดุนยาของตัวเอง ไม่มีทางออกออกไปไม่พ้นสักที วัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก อ่าต่อไปเป็นยังไง ยะมะยุดะอูนอิลานาริญะฮันนัมดะอา วันที่พวกเขาจะถูกไล่ต้อนและถูกผลักลงไปในไฟนรกวัลอียาซุบิลลาห์ดะดะอีนสองตัวตันวีนเนี่ยแปลว่าผลักด้วยความแรง แสดงว่าเข้านรกเนี่ยไม่ได้เชื้อเชิญมาแบบ เชิญเข้า <laughs> มีใครบ้างถ้าว่าเชื้อเชิญเข้านรกแบบนั้นเข้านรกนี่ต้องผลัก ที่เราเรียนในซูเราะตุลมะอาริจเนี่ยนรกเนี่ยเหมือนมีตะขอมาเกี่ยว เข้าไปในนรกด้วยซ้ำไปไม่ใช่แค่ผลักอย่างเดียว วัลอียาซุบิลลาห์ เหมือนกับที่พวกเขาผลักไสอีมานตอนที่พวกเขาอยู่ในโลกดุนยา ตอนที่อยู่ในโลกดุนยาไม่เอาผลักผลักพอถึงวันอาคิเราะห์พวกเขาก็จะถูกผลักลงไปใน ในนรกด้วยลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ นอกจากจะโดนผลักแล้วยังโดนพูดซ้ำเข้าไปอีกนะครับว่าฮาซิฮินนารุลลตีกุนตุมบิฮาตุกัซซิบูน พวกเขาจะถูกกล่าวว่านี่คือนรกที่สู่เจ้าเคยปฏิเสธมาก่อน มลาอิกะฮ์จะกล่าวนะแบบนี้คนที่เฝ้านรกเนี่ยตอนที่ผลักคนเหล่านี้เข้าไปเนี่ยก็จะมีคำกล่าวคำพูดแบบนี้เป็นการซ้ำเติมพวกเขาเข้าไปอีก อัฟซิฮรุนฮาซา นี่เป็นไสยศาสตร์ใช่ไหมเป็นมายากลใช่ไหมอ่าเจอของจริงละ ที่พวกเจ้าเคยบอกว่า อาซาบอัลลอฮ์ไม่มีจริงตกลงอ่ะลองดูสิว่านี่มันเป็นมายากลหรือเป็นของจริงกันแน่ เป็นมายากลใช่ไหมตกลงนรกที่เจ้ากำลังโดนอยู่ตอนนี้ตอนที่พูดอยู่เนี่ยก็คือถูกผลักลงไปในนรกแล้ว อัฟซิฮรุนฮาซา นี่เป็นมายากลใช่ไหมเจ็บไหม ฝันอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ละอันนี้ของจริงละ อัมอันตุมลาตุบซิรูนหรือว่าพวกเจ้ามองไม่เห็น ถ้ายังจะบอกว่าเป็นมายากลเนี่ยยังมองไม่เห็นใช่ไหมว่าอะไรอยู่ตรงหน้า เป็นการพูดตักรียในภาษาอาหรับเรียกว่าอัตตักรีย พูดให้มีความรู้สึก เจ็บปวด สาแก่ใจ ให้สาสมแก่ความความดื้อรั้น ของบรรดาอัลมุชริกีนที่ไม่ยอมปฏิเสธที่ไม่ยอมศรัทธาต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปฏิเสธและยังขัดขวางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิสลาฮา เข้าไปอยู่ในนั้นเถิด ฟัศบิรู และจงอดทนอยู่ในนั้นต่อไป เอาลาตัศบิรู หรือถ้าทนไม่ได้ก็ก็ต้องอยู่อ่ะ ฮะ ซาวาอุนอะลัยกุม เท่ากัน จะอดทนหรือไม่อดทนพออยู่ในนรกแล้วเนี่ยผลลัพธ์มัน มันเท่ากันละความอดทนเนี่ยมันจะมีประโยชน์ ถ้าเราใช้มันตอนที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา ถูกต้องไหมครับ เวลาที่เราเกิดปัญหาในโลกดุนยาเนี่ยทางออกของมันเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าวัสตะอีนูบิศศอบริวัศศอลาห์ ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุสตะอีนูบิศศอบริวัศศอลาห์มนุษย์ทั้งหลายจงขอความช่วยเหลือผู้ศรัทธาทั้งหลายจงขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ด้วยความอดทนและการการละหมาด ถ้าในดุนยาเราอดทนมันจะมีประโยชน์ เพราะบั้นปลายสุดท้ายคือการที่เราจะหลุดพ้นจากปัญหาอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ความช่วยเหลือเรา แต่นี่มันในนรกอ่ะ ความอดทนช่วยอะไรได้ไหมในนรก อัลลอฮ์ตะอาลาจะช่วยไหมให้เราพ้นจากนรกถ้าเราอดทน ทนก็ต้องอยู่ต่อไปหรือถ้าไม่อดทนไม่ทนแล้วไม่อยู่แล้วจะออกแล้วออกได้ไหม ก็ออกไม่ได้เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็เลยบอกว่าอัศบิรูฟัศบิรูเอาลาตัศบิรูซะวาอุนอะลัยกุม ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นอีกต่อไปความอดทนจะไม่มีประโยชน์สำหรับคนที่ถูกลงโทษใน ในนรกมันจะมีประโยชน์ก็สำหรับคนที่อดทนในดุนยานี้เท่านั้น นี่จำเอาไว้ ซุบฮานัลลอฮ์ ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ อินนามาตุจซาอุนมากุนตุมตะอ์มะลูน แท้จริงแล้วสู่เจ้าจะได้รับผลตอบแทน จากสิ่งที่สู่เจ้าได้ทำเอาไว้